สมมติเรายกขึ้นมานี้ เราก็พลิกมือ ให้ฝ่ามือไปอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆ ค่อยๆ เหยียดแขนไปข้างหลังนะคะ แล้วก็จีบมือ จีบข้อมือ แล้วก็นิ้วมือก็จีบนะคะ ก็จะรู้สึกตึงนะคะ อ่า อีกท่าหนึ่งค่ะ เรายกขึ้นมานี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราฝ่ามือมาข้างหน้านะคะ แล้วก็ไปด้านหลังเหมือนกัน แล้วก็หักข้อมือค่ะ ก็จะรู้สึกตึงทั้งแขนเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นแขนไปยันปลายนิ้วเลยนะคะ ตึงมาก แต่ตัวเรายังยืนตรงอยู่นะคะ เราไปแค่แขนนะคะ อ่า ทำให้ครบทั้งสองด้านนะคะ ขึ้นมาอย่างนี้ ไขว้ไปข้างหลัง ไปให้สุด จีบข้อมือ อีกท่าหนึ่ง ยกขึ้นมา ไปข้างหน้า แขนไป หักข้อมือ ค้างไว้นะคะ เท่าที่เราทนไหวนะคะ ไม่ต้องฝืนมาก ถ้าทนไม่ไหวก็พอค่ะ แล้วก็มีท่านี้นะคะ ยืดคือ ยืดขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ยืดขึ้น แต่ถ้าเราอยู่มีกำแพงอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ยืดทีละแขนอย่างนี้ก็ได้นะคะ เราค่อยๆยืนขนานกับกำแพง แล้วก็ เอามือทาบไปนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเหยียด ค่อยๆไต่ขึ้นไปค่ะ ไต่ เอามือค่อยๆไต่กำแพงขึ้นไปให้สุดนะคะ จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อนะคะ ยืดกล้ามเนื้อที่บริเวณสะบัก ที่หัวไหล่ เปลี่ยนข้างค่ะ พยายามไต่ ยืดขึ้นไปนะคะ ถ้าไม่มีกำแพงก็อย่างนี้ก็ได้ ทีนี้นะคะไขว้มือ ไขว้มืออย่างนี้ ก็เหยียดไปเลยค่ะ เมื่อยก็พักนะคะ แล้วก็เหยียดรอบนึง ประสานมืออย่างนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ยืดได้ทั้งลำตัวเลยนะคะ กลับมาค่ะ เปลี่ยนข้าง เสร็จแล้วนะคะ เหยียดด้านนี้มาก เอามืออย่างนี้นะคะ อีกมือหนึ่งจับข้อศอก แล้วก็เหยียดดึงเลยค่ะ เปลี่ยนข้าง ด้านนี้ อันนี้จับข้อศอกแล้วก็ดึงค่ะ ยกแขนขึ้นมา ตั้งข้อมือขึ้น แล้วก็หักเข้ามาเหมือนจะลำนะคะ แล้วก็จับจีบเลยค่ะ ทำท่านี้ค้างไว้ มันจะรู้สึกตึงที่นิ้วก้อยกับนิ้วนางนะคะ ออกค่ะ ก็เหยียดแขนตรงมานี้ เห็นไหมคะ ก็ตั้งข้อมือขึ้น เอาข้อมืออันนี้ ดึงเข้ามาค่ะ อย่างนี้ก็ได้ สลับข้างค่ะ เหยียดแขนให้ตรง แล้วก็ใช้อีกมือหนึ่ง ดึงนิ้วเข้าหาตัวเองนะคะ เป็นการยืดเส้นเอ็นข้อมือนะคะ แล้วก็คว่ำลง นี่นะคะทำได้หมด แต่ไม่ต้องฝืนทำแรงนะคะ ทำเท่าที่เราได้ กระดกข้อมือขึ้นลงอย่างนี้นะคะ ก็อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้จะรู้สึกตึงกว่านะคะ ถ้าถ้าถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ตึง จะรู้สึกตึง แกรกแกรกแกรก ดัน พนมมือ แล้วก็ดันไป ข้างใดข้างหนึ่งนะคะ มาถึงปลายนิ้วเลยนะคะ เราจะบริหารตั้งแต่ ไหล่ บ่า แขน แล้วก็ลงมาถึงนิ้วเลยนะคะ นิ้วแล้วก็กำแบอย่างนี้ อ่าเป็นไงบ้างคะ เมื่อยกันหรือยัง ก็มันยังมีท่าอีกเยอะมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปฝึกนะคะ ท่าไหนที่ถนัดทำได้นานก็พยายามทำให้บ่อยทำให้เป็นประจำทำให้สม่ำเสมอนะคะ กล้ามเนื้อของเราเนี่ยก็จะได้ยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแรง แล้วก็จะไม่ค่อยปวดไม่ค่อยเมื่อยนะคะ ถ้าเราทำเป็นกิจวัตรประจำวันเหมือนการออกกำลังกายนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ จะได้สู้กับโควิดไม่มีโรคภัยเข้ามานะคะสำหรับวันนี้โบต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ